วันนี้ บอกตรงว่าถ้าพวกเราทำงานกันมาเนี่ย จนเกษียณก็คือ 60 วันนั้นไปฟังเรื่อง Smart Growth ที่กรุงเทพ ไปฟังเรื่อง Smart Growth ที่กรุงเทพมีวิศวกรคนหนึ่งอยู่รฟม.รถไฟฟ้ามหานครไม่ใช่รถไฟฟ้ามหานเธอนะ ก็คือรถไฟฟ้ามหานครเนี่ยมาพูดเพราะเป็นวิศวกรที่เกษียณแล้ว แต่ก็คือแกทำอะไรไม่ได้เลย แล้วแกก็มาบ่นเรื่องทำไมเราไม่แก้กฎหมายคุณรู้ไหมถ้าเราจะทำ TOD เนี่ยพวกเราจะต้องแก้กฎหมายแล้วลุงทำไมไม่ทำก็คือ ผมทำงานมา 25 ปีจนถึงวันนี้เนี่ย ผมคิดว่า เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตการทำงานพวกเราสั้นมาก เด็กๆน้องๆที่อยู่ที่นี่จบอายุ 23 ไปต่อโทจบ 25 27 เริ่มทำงานอีกแป๊บเดียวก็เกษียณละ ประเทศไทยเนี่ย ลำดับขั้นตอนมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดอะไรแล้วต้องรีบทำอย่างที่เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมีเรื่องแผนการพัฒนาเมืองที่คุยกับอาจารย์พลกิจเรื่องระบบรางในจังหวัดขอนแก่น ทำไมเราต้องใช้วิธีนี้ในวิธีคิดเพราะเรารู้แล้วว่าถ้าเราคิดแบบไทยเอิมหรือว่าในระบบไทยเอิมเนี่ย รับรองว่า เราตายไปก่อนที่ฝันเราจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะบอกตรงนี้ ขั้นต้นบริษัทก็คงไม่ต้องอธิบายมากนะครับเพราะเมื่อกี้ดูวิดีโอ Presentation ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของอันนี้สมัยก่อนที่เราอยู่จังหวัดขอนแก่นเราเติบโตมาที่จังหวัดขอนแก่นนี่คือรถเมล์คันแรกผลิตภัณฑ์3กลุ่มก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเราก็จะไปเร็วๆนิดหนึ่งตรงนี้กลุ่ม1ผลิตภัณฑ์มาตรฐานกลุ่ม2ออกแบบพิเศษนะครับแล้วก็เรื่อง Catering มุมซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นรถที่เรามี Market Share อันดับหนึ่งของโลกวันนี้เราก็ทำเกี่ยวกับรถไฟด้วยนะครับกลุ่ม3ของเราก็จะเป็นการบริหารโครงการและงานบริการวันนี้เราซ่อมรถ Tesco Lotus อยู่ทั่วประเทศไทยเจ้าเดียว คราวนี้ก็คือถ้ามาเรื่องตอนนี้ <coughs> ประเทศไทยตอนนี้ต้องการนักฝันครับ แต่ก็คือถ้าประเทศไทยต้องการนักฝันแต่ประเทศไทยก็ต้องการนักปฏิบัติด้วย แต่ถ้าประเทศไทยมีนักฝันและก็ปฏิบัติได้ด้วยตรงนั้นก็คือสุดยอด วันนี้ประเทศไทยไม่มีคนฝันแล้วมีคนคอยทำให้แน่นอนเพราะส่วนใหญ่คนฝันต้องทำเอง เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีฝันและพวกเราต้องทำ เด็กนักศึกษาวันนี้มีฝันกันทุกคนครับ แต่พอออกไปปุ๊บทุกท่านจะเจอกับระบบของประเทศไทยที่แบบแม่งช้ามาก อะไรก็ต้องมีระเบียบทุกอย่างไปหมดและทุกคนจะเอาระเบียบวินัยระเบียบข้อจำกัดต่างๆมาเป็นข้อจำกัด ซ้ายมือคือใครครับ อันนี้เด็กๆอาจจะไม่รู้ปออินทรปริต ปออินทรปริตเนี่ยเขียนเรื่องพลนิกรกิมหงวน พลนิกรกิมหงวน ขวามือคือใครครับฟูจิโอะ ฟูจิโอะเขียนใครเขียนโดเรมอน พวกเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า ปออินทรปริตเนี่ย เกิดก่อนฟูจิโอะเนี่ย23 ปี อันนี้ในวิกิมีไปค้นดูได้ เขียนยังไงครับ สไตล์ของพลนิกรกิมหงวนที่เขาเขียนคืออะไร ซ้ายมือคือเจ้าคุณปัจจัยนึก ขวามือสุดก็คือดร.ดิเรก ลองไปหาอ่านดูนะมีในนี่ด้วยมีในอีบุ๊กด้วย พวกเราเก่าๆอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินแต่ผมอยากจะบอกว่าอะไรครับผมอยากจะบอกว่าไทยฝันก่อนญี่ปุ่น สไตล์การเขียนของปออินทรปริตคล้ายๆกับโดเรมอน แต่เนื่องจากปออินทรปริตเนี่ยเขียนแล้วมีเขียนพศเข้าไปด้วย ทำให้เรื่องมันจบ แต่โดเรมอนตอนเขียนเนี่ยฟูจิโอะเขียนไม่กำหนดพศ รู้แต่ว่าโดเรมอนเกิดวันไหนแต่ผมชอบโดเรมอนนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ใครรู้บ้างโดเรมอนเกิดวันที่เท่าไหร่ มีรางวัล เท่าไหร่
3 กันยายนครับ
วันเกิดเดียวกับผม โดเรมอนเกิดวันเดียวกับผม เพราะฉะนั้นก็คือว่า ความจริงเนี่ย ปออินทรปริตเขียนแล้วเขียนจำกัดปีไงเรื่องพลนิกรกิมหงวนเลยขายต่อไม่ได้ แต่ปออินทรปริตเนี่ยพลนิกรกิมหงวนเนี่ยฝันก่อนญี่ปุ่น23 ปี มีเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องล่องหนก็มี เรื่องไปดาวพระศุกร์ก็มี time machine ด้วยนะเหมือนมี time machine เลยพาพวก3คนทั้งพลนิกรกิมหงวนและก็เจ้าคุณปัจจัยนึกไปสู่โลกอนาคตไปดูว่าประเทศไทยเป็นยังไงในโลกอนาคต ตรงนี้ครับสีแดง สนามกีฬาหรือสนามกีฬาสถานแห่งชาติได้ขยายอาณาเขตออกไปอีกหลายเท่าสนามศุภเป็นยังไงกลายเป็นสนามฟุตบอลสำหรับแข่งขันปลีกย่อยเรียกว่าเป็นสนามกิ๊กก๊อกสนามศุภเรามีสนามบอลใหม่พ.ศ. เท่าไหร่ครับ2545ไทยเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬาโอลิมปิก วันที่ผมอ่านตอนนั้นน่ะ ผมก็นึกว่าอุ้ยปี45ตอนเราเด็กๆอุ้ยไทยแม่งเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกแน่นอน แน่นอนด้วย เพราะเราตอนนั้นเราเด็กๆเพราะเรานึกว่าทุกอย่างมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ สีเขียวครับเราไปแข่งขันบอลโลก3ครั้งแล้ว และได้ถ้วยชนะเลิศทุกครั้ง เมื่อกี้ท่านคณบดียังบอกอยู่เลยฝันว่าปีนี้จะได้ไปบอลโลก ใช่ไหม เรายังไม่เคยไปบอลโลกเลยและเรายังไม่เคยมีใครกล้าพูดเลยว่าจะพาบอลไทยไปบอลโลกนอกจากซิโก้ที่ประกาศที่เวทีตอนเขาดาวที่ขอนแก่นวันนั้น สุดท้าย ขณะนี้ไทยแลนด์เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนรองลงมาคือญี่ปุ่น เพราะวันนั้นเรากับญี่ปุ่น เราวสล5เลนมาแล้วรถไฟเราเริ่มก่อนนิดหน่อย เราใช้ระบบรถรางไฟฟ้า เป็นประเทศแรกในโลกอีกอันหนึ่งครับ อย่างน้อยก็รู้ว่ารัฐบาลชุดนี้มีนายกรัฐมนตรีเป็นพลเรือน ชื่อนายอิสระสจวต คือวันนี้เรายังปฏิวัติอยู่เลย ใช่ไหมวันนี้เรายังเป็นรัฐบาลทหารอยู่ รัฐบาลชุดนี้ได้บริหารประเทศชาติของเราอย่างเข้มแข็งไม่มีการคอร์รัปชันเด็ดขาด ตัวนี้เป็นตัวร้ายที่ทุกคนรู้ว่าประเทศไทยถูกกัดกินด้วยคอร์รัปชัน ให้ได้รับความสุขต่างทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างจริงๆนะครับตรงนี้ที่เขาเขียนเอาไว้อันนี้เมื่อตอน เด็กพวกเรายังไม่เกิด ลูกยังไม่เกิด เด็กวันนี้อายุ20กว่าพรุ่งนี้ยังไม่เกิดตอนนั้นเราอ่านเราก็คิดเฮ้ยใช่แบบนี้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกว่าอะไรครับตอนเราเด็กๆเราอ่านเรื่องนี้เราก็คิดว่า อย่าคิดว่าประเทศจะโตและเจริญโดยอัตโนมัตินึกว่าปล่อยๆแล้วมันจะโตและเจริญไปเองเหรอไม่มีทาง ทุกอย่างต้องการ management ทุกอย่างต้องการการจัดการ เจริญในวัตถุหรือเจริญในองค์ความรู้ก็ตามทุกอย่างต้องการการจัดการ เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะไม่มีทางถ้าพวกเราเด็กนักศึกษาปีนี้ไม่ช่วยกันฝันนักศึกษาไม่ช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่ามาดูครับจีนสิงคโปร์ดูไบ30กว่าปีก่อนเป็นยังไงบ้าง อันนี้จีนชุดนี้อันนี้ไม่ได้จำไม่ได้ฟังเขามาเล่าให้ฟังนะ ผมไปมาเองอายุ13ผมไปเมืองจีนแม่พาไป จีนเพิ่งเปิดประเทศไปเลยหมดประเทศจีนใส่เสื้ออยู่3สี 3สีนี้เลย ชุดเหมาเจ๋อตุง3สีนี้ หมดประเทศจีนมีแต่จักรยาน แบบนี้เลย พวกเรานักท่องเที่ยวแต่งตัวอย่างนี้ครับนั่งรถตู้ไปดูละคร คนจีนมามุงรถ ดูพวกเราเหมือนกับเป็นตัวประหลาดสัตว์ประหลาดแต่งตัวผิดแปลกจากเขา เพราะฉะนั้นแล้วจีนวันนี้เป็นไงครับ เซี่ยงไฮ้ทุกคนไปมาแล้วอูต้ง ฝั่งนี้30 ปีแล้วครับ ทุกคนพวกเราอย่าพูดว่าชาติหน้าตอนบ่ายๆไม่มีทางเราต้องบอกว่าโดยเฉพาะรุ่นกำลังจะจบรุ่นปีไหนละแข่งรถเนี่ยปี 4แล้วจบไปต้องบอกชาตินี้ต้องเห็น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยประเทศเขา30 ปีเขาพลิกได้ อันนี้20 กว่าปีนะ30 ปีอะเอาเฮียว่า30 ปี สิงคโปร์เป็นไงครับ สิงคโปร์เมื่อ30 ปีที่แล้วเป็นอะไรครับ สิงคโปร์นี่อายุเท่าๆกับผม เพราะว่าออกมาจากมาเลเนี่ยวันนั้นอายุพอๆกัน ตอนออกมาสิงคโปร์คือท่าเรือ โสเภณี มาเฟีย ยาเสพติดฝิ่น แล้วทำไมสิงคโปร์ ภายใน 40-50 ปีนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ จากสิงคโปร์ที่เป็นแบบนั้น ผู้นำแล้วก็คนความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อผู้นำลีกวนยู from the third world to the first หมายความว่า จากโลกที่3สู่โลกที่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ฝั่งซ้ายมือเขาบอกว่า ไม่มีเวลามาเล่นเกมแล้วนะครับ ตอนที่เขาถูกเตะออกมาจากมาเลเซีย September 1965 ก่อนผมเกิดปีหนึ่งผมเกิด September 1966 เพราะฉะนั้นตอนเขาถูกเตะออกมาจากมาเลเซียมาเลบอกพวกเองตายแน่น้ำก็ไม่มีเกาะเล็กๆมีแต่พวกคนจีนมีแต่พวกติดฝิ่นมีแต่โสเพณีท่าเรือเก่าๆไปเลย ตายแน่เพราะฉะนั้นลีกวนยูพูดไงครับ บอกว่าไม่มีเวลามาเล่นเกมแล้ว มันมีคนหลายล้านคนที่เขาต้องรับผิดชอบสิงคโปร์จะต้องอยู่ได้ พวกเราอาจจะสถานการณ์คนละแบบกันเพราะว่าพวกเราในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ทำไมเราไม่ยอมจำกัดตัวเองสร้าง pressure ให้ตัวเองว่าเราจะต้องไปไหนกันบ้างดูไบข้างบน1991ทะเลทราย2013เปลี่ยนประเทศได้อันนี้เขารวยเขามีน้ำมัน แต่อย่างเราไม่อย่ามีข้ออ้างว่าเขาเป็นอะไรแต่ก็คือว่าจริงๆแล้วประเทศไทยทำได้แน่นอน30 กว่าปีที่แล้วเราเป็นไงครับ เรามีรถรางนะครับ รถรางในประเทศไทยเป็นรถรางที่ใช้ไฟฟ้าที่แรกของโลก เรามีโรงแรมดุสิต เราอันนี้หน้าแถวน้ำหลวงซ้ายล่างแถวน้ำหลวงสภาพประเทศไทยนี่อันนี้ฝั่งนี้คือสยามเซ็นเตอร์ที่กำลังสร้างอยู่30 กว่าปีที่แล้วเราเป็นอย่างนี้แล้วนะคือถ้า30 ปีเนี่ยมานั่งดูกันเนี่ยนั่งดูเรากับนั่งดูจีนกับนั่งดูสิงคโปร์กับนั่งดู ดูไบ ผมไปจีน ตอนนั้นด้วยความคิดของเด็ก ผมไปจีนในความคิดของเด็กผมบอกโอ้โหประเทศนี้ ไม่มีทางทันประเทศไทยหรอก แต่วันนี้เราไปเวียดนามเราก็เริ่มคิดมันไม่มีทางทันประเทศไทยหรอกหรือเปล่า เริ่มคิดแล้วเพราะจากประสบการณ์ที่เราเห็นจีนมาตอนเด็กๆจนวันนี้และคนเขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนา ความเป็นนักอุตสาหกรรมไทยถูกตอนครับ ถูกตอนหมายความว่าถูกทำให้สูญพันธุ์ <coughs> วันนี้นักศึกษาอาจจะไม่รู้เนาะ ว่า พวกเราสร้างเครื่องบินเองนะ ประเทศไทยสร้างเครื่องบินเอง ตอนนั้น we shall build our own aircraft ซ้ายมือชื่อประชาธิปก เห็นไหม ดับไฟชุดนี้หน่อยได้ไหม เฉพาะชุดหน้า ซ้ายมือประชาธิปกเป็น fighter ขวามือชื่อปริพัฒน์เป็น bomber ก็คือเครื่องบินทิ้งระเบิด ประเทศไทยทำเอง เริ่มผลิตแล้ว ประเทศไทยเริ่มผลิตเอง แต่ด้วยเพราะเราถูกตอน พอเราไม่ได้ทำเอง พวกเราพอมา generation หลังนี่ไม่รู้เลยว่าประเทศไทยเคยทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็คืออย่างหนึ่งนะครับ ความเป็นนักอุตสาหกรรมไทยที่ถูกตอน อย่างที่สอง รถไฟ เราทำเองนะ เราผลิตรถไฟเอง ที่มักกะสันที่เราสร้างรถไฟเอง มีป้ายสร้างที่โรงงานมักกะสันปี 2512 เมื่อวานยังเจอรองผู้ว่ารฟม.ที่เคยอยู่ มักกะสันเลย เขาบอก เออ ใช่ผมทำ ตอนนั้นเขาเริ่มทำในสมัยปี 16 16 เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนั้นเศรษฐกิจญี่ปุ่นแย่มาก เศรษฐกิจญี่ปุ่นแย่ แล้วเขาเลยทำยังไง เขาเลยบอกว่าไม่ต้องทำเองหรอก ซื้อเขาดีกว่า ขายให้ถูกๆ กลายเป็นว่าซื้อเขาถูกกว่าทำเอง ซึ่งพวกเราตายคำนี้มาหมด เราตายคำว่าซื้อเขาถูกกว่าทำเอง พอซื้อเขาถูกกว่าทำเองปุ๊บ เราเลยไม่ทำเอง พอเราไม่ทำเองปุ๊บ รถจากมักกะสันก็ไม่มี จากนั้น พวกเราก็ลืมไปเลยว่าประเทศไทยเคยทำได้ นี่ก็คือการตอน วันนี้ก็ยังอยู่ในวังวนเดิมที่เรากำลังต่อสู้ พวกผมเรียนวิศวกรรมขนส่งทางราง ผมเป็นประธานรุ่นที่1นะครับ รุ่น5ก็อยู่ที่นี่ อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องรู้ครับว่าอุตสาหกรรมมันสำคัญสำหรับประเทศยังไง โรงงานผมทำแผงไฟเบอร์กลาส ที่ดีมากคุณภาพยุโรป เอาไปขายที่ ญี่ปุ่น ถูกกว่าญี่ปุ่น 50% เอาคนญี่ปุ่นไปขาย โรงงานนั้นเห็นของแล้วดูของ โอ้เยี่ยมมาก ขอบคุณมากแต่ผมซื้อไม่ได้ เพราะผม ต้องทำเอง เขายังไม่ซื้อเราเลย นั่นก็คือวิธีการที่พวกเราถูกตอนมาตั้งแต่สมัยก่อน วันนี้นักอุตสาหกรรมไทยก็เลยมีปัญหานะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆนะครับสำหรับตรงนี้อุดมการณ์ ลองคิดซะว่าถ้าเราจะทำบริษัทให้ยั่งยืนอีกสัก150 ปีเราจะทำยังไง และเราก็ต้องสะสมโน้ตฮาวคือองค์ความรู้เราไม่สะสมวัตถุ การที่มีตึกใหญ่ๆไม่ได้หมายความว่าประสบความสำเร็จ การที่มีใบสิทธิบัตรเยอะๆ การที่มีองค์ความรู้เยอะๆ นั่นคือประสบความสำเร็จที่ผมคิด แล้วก็ออกไปปักธงไทยข้างนอกกัน หมายความว่าเราออกไปเมืองนอกเพื่อไป แสดงว่าชาติไทยเป็นยังไงกัน ข้างนอกดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทเราเข้าตลาดกว่าจะเข้าตลาดได้ ทุกท่านอาจจะรู้ว่าเวลาเล่าเนี่ยมันอาจจะชั่วโมงเดียวอาจจะจบ มันก็ดูง่ายนะครับ เรื่องการประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าเล่าให้ฟังเนี่ยมันจะเหมือนทางซ้ายมือง่ายมากเลย ขึ้นไปมันก็จะขึ้นไปแบบนี้ล่ะ เวลาเขามาเล่าให้ฟังหรือว่าเขียนหนังสืออย่างนี้นี่ถึงจะรวยเล่มหนึ่ง เพราะฉะนั้นอ่านหนังสือปุ๊บมันไม่รวยกันทุกคนแน่นอน เพราะฉะนั้นก็คือ ซ้ายขวามือครับชีวิตจริงคือขวามืองอกแงกงอกแงกงอกแงกกันอยู่อย่างนี้ล่ะ บางคนอาจจะเกือบจะออกไปข้างหน้า เกือบจะประสบความสำเร็จแล้วแต่เลิกไปก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องการความมุ่งมั่นนะครับผมตรงนี้นะครับ Key of Success ของเราก็คือทหารฝรั่งเศสเนี่ยส่วนใหญ่เขาบอกใส่เนยใส่เนยแล้วก็ใส่เนยนี่คือสูตรลับของอาหารฝรั่งเศส แต่ก็คือถ้าเป็นชอทวีก็คือ เหมือนกันครับก็คือมุ่งมั่นไม่ท้อมุ่งมั่นไม่ท้อ ครับแล้วก็มุ่งมั่นไม่ท้อนะครับแล้วก็มุ่งมั่นไม่ท้ออีก3อย่างตรงนี้เราต้องไม่ท้อเพราะฉะนั้นก็คือว่าเด็กๆถ้าจบไปจากมหาลัยของพวกเรา ผมเป็นรองคณบดีอยู่ที่วิทยาลัยปกครองท้องถิ่นด้วย ปฐมนิเทศผมจะบอกนักศึกษาว่าไงรู้เปล่าปีหนึ่งผมจะพูดกับนักศึกษาว่า จบจากที่นี่ กระดาษคือของแถม จบจากที่นี่กระดาษคือของแถมปริญญาคือของแถม ของจริงคือ วิธีคิด รอยหยักในสมอง ประสบการณ์ที่วิไลให้ไป ก็ผมคิดว่ามหาลัยเราก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็อยากจะบอกทุกคนนะครับ ว่า โทษคนนี้ เป็นคนสร้างรถไฟชินคังเซ็นครับ คนนี้เป็นทหารเป็นนักบิน นะครับเป็นนักบินที่แพ้สงคราม เพราะฉะนั้นก็คือเขาบอกว่าตรงนี้เขาเขียนว่าการที่จะบอกว่าทำไม่ได้เนี่ย ยากกว่าการที่จะบอกว่าทำได้ เพราะว่าการที่จะบอกว่าทำไม่ได้เนี่ย คุณจะต้องหาเหตุผล108มาอธิบายว่าทำไมถึงทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าทำได้ คุณแค่หาเหตุผลอย่างเดียว มาสนับสนุน คุณก็ทำไปเลย มันทำได้ เพราะฉะนั้นก็คือไม่อย่างนั้นรถไฟก็จะออกมาเป็นหน้าแบนๆอยู่ตลอด วันนี้ความต่างคนนี้ก็คือเขาเป็นคนบิดาของชินคันเซ็นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คิดบวก เดี๋ยวเราต้องพูดเรื่องรางเลยขออนุญาตไปเร็วนิดนึง เดี๋ยวกลับไปตรงนี้นิดนึงดีกว่า คนคือสิ่งสำคัญที่สุดขององค์กรอันนี้เราทำอยู่แล้ว พกทั้ง AIS กับ DTAC คิดบวก เชื่อนอก เชื่อ แล้วก็คิดนอกกรอบนะครับ แล้วก็สำนึกรู้บุญคุณของทุกอย่างที่ผ่านมา นี่ก็คือจุดนะครับ AIS กับ DTAC คืออะไร เราเรียนมาวันนี้วิชาการน่ะเรียนไปเหอะ บางอย่างมันก็แก้ปัญหาไม่ได้ นั่นก็คือบางทีเราคิดเราใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยโทรไม่ออก แต่ถ้าเรามีอีกคลื่นหนึ่งที่เราสามารถช่วยบรรเทาได้ตรงนั้นก็ช่วยเราได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยได้เปรียบคนอื่นมหาศาลนะครับ คิดบวกสั่งจิตใต้สำนึกได้ยังไงบ้าง อยากจะบอกนักศึกษาว่า <coughs> คำพูดที่เป็นบวกเสมอ การแข่งขันคราวนี้ชนะแน่นอน จิตใต้สำนึกจะจำคำว่าชนะครับ แต่ถ้าบอกว่าการแข่งขันคราวนี้ต้องไม่แพ้ จิตใต้สำนึกจะเจอคำว่าแพ้เข้าไปอยู่ข้างใน มันคิดอะไรพูดอะไร เพราะโบราณถึงบอกพูดดี พูดดีเป็นสีแก่ปาก เพราะฉะนั้นพูดดีมันก็สั่งจิตใต้สำนึกเราเอง เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าการแข่งขันคราวนี้ชนะแน่นอน ต้องไม่มีคำว่าแพ้ ข้อ2คือคิดถึงอาการอารมณ์ท่าทางในตอนที่เคยประสบความสำเร็จ แล้วเริ่มต้นทำตอนนั้นเลย ผมคิดถึงอะไรครับ ผมคิดถึงตอนที่ผมอยู่ม.3 และเวลาผมจะทำอะไรก็ตามผมคิดถึงตอนผมอยู่ม.3 กีฬาสีของมหาวิทยาของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา โรงเรียนประจำยิ่งใหญ่มาก ผมอยู่สีแดงผมเป็นกัปตันสีคือหัวหน้าสีประธานสี สีแดงของผมไม่เคยชนะเลิศมาเลย10 ปี ผมไปดูในสถิติที่โรงพละ สีแดงของผมแพ้มาตลอด10 ปี แล้วผมเป็นประธาน ผมจะทำไงให้ชนะ ผมก็คิดกลยุทธ์ต่างๆมากมาย จนวิ่ง4คูณ100รุ่นใหญ่ ครั้งสุดท้ายเรากับสีน้ำเงินเสมอกันอยู่คะแนน พอ4คูณ100แล้วผมยืนที่เส้นดูสีน้ำเงินฟาวตอนยื่นไม้ อารมณ์ตอนนั้นแหละก็คือชนะแล้ว กูชนะแล้ว ใช้อารมณ์ตอนนั้นแหละครับ นั่นก็คือชนะแล้ว เพราะฉะนั้นก็คืออีกอารมณ์หนึ่งก็คือสีน้ำเงินเขาจะซื้อไอติมมาเตรียมเลี้ยงฉลองชนะเลิศ เพราะเขาชนะสีแดงมาเป็น10 ปี สีแดงไม่เคยชนะเขาหรอก เขาซื้อไอติมมา ที่นั่นก็เป็นโรงเรียนฝรั่งก็จะมี brother นักบวชชุดขาวซื้อไอติมมาเตรียมเลี้ยง อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งคือตอนผมชนะผมเดินไปหา brother ของสีน้ำเงิน บอก brother ซื้อไอติมต่อ ผมจะเอาไปเลี้ยงสีผม นั่นคืออารมณ์ที่ตอนเราชนะ บอก brother ขอซื้อไอติมต่อ brother ซื้อมาเท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาไปเลี้ยงสีผม สองอย่าง พูดกับตัวเองในกระจก บอกเราเท่เราเจ๋ง ไม่ต้องกลัวใคร คนไทยไม่ต้องกลัวใคร shake hand จะต้องมองตานะครับ นึกจนเป็นภาพในวันประสบความสำเร็จ ไม่เอาสิ่งแวดล้อมตอนแพ้หรือตอนผิดหวังมาอยู่ใกล้ตัว มีไหมครับ ผมเกลียดอย่างหนึ่งคือเสียงโทรศัพท์โนเกีย โนเกียตอนนั้นมันจะมีอันหนึ่งอะตึงตะดึงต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 ึง เสียงนั้นอะมันอยู่ตอนที่เราแย่ที่สุดเลย ตอนเราใช้เป็นเสียงเรียก ตอนที่แบบสภาวะบริษัทตอนนั้น โอ้โหแย่มากเลยตอนปี 40 ตอนนั้นนะ แบบประเทศมันจะล้มละลายแล้ว แล้วก็ ทุกอย่างนี่แทบจะปิดหมด บริษัทเป็นหนี้อยู่เกือบพันล้านตอนนั้น 700-800 ล้าน ธนาคารตามหนี้ใครตามหนี้ เสียงโทรศัพท์เสียงนั้นแหละที่เป็นเสียงตอนแพ้ ตอนโนเกีย เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าใช้มัน วันนั้นเซลล์คนหนึ่งเสือกใช้เสียงนี้ นั่งอยู่ข้างนอก โอ้ยสักกลินมึงเปลี่ยนเถอะเสียงนี้ไม่เอา ไม่เอา เสียงนี้อย่าเอามาให้ฟัง มันนึกถึงตอนแพ้ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ที่ตอนเราแพ้แล้วมันเจอตรงนั้น เราอย่ามาใช้นะครับ แล้วก็อีกสุดท้ายก็คือ อันนี้เราพูดกับพนักงานเราเอง ความก้าวหน้าสะสมครับ เราเคยพูดกับพนักงานเราบอกว่ารู้ไหม ตอนเราเริ่มเนี่ย บริษัท ABC เนี่ยเขาเริ่มไปก่อนเราแล้ว 22 ปีที่แล้วผมพูดอย่างนี้ แล้วผมบอกรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงจะแซงเขาได้ บอกทำไง บอกพวกเราต้องทำงาน 12 ชั่วโมง พวกเราต้องทำงาน 12 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคนไทยก็จะชนะคนอื่นได้ เด็กๆ พวกเราต้องทำงานมากกว่า 8 ชั่วโมง เราบอกว่า 7 ปีเราจะแซงเขาได้ แต่จริงๆ แล้วพวกเราไปแซงเขาได้ในปีที่ 9 เราเรียกว่าความก้าวหน้าสะสม ถ้าเราไม่โง่จนดักดาน และเราขยันอย่างน้อยก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่บริษัทเราใช้มา เรื่องเบลมก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายก็คือ อะไรที่อยู่พลังในการขับเคลื่อนของแต่ละชาติ ญี่ปุ่นกับอเมริกาเนี่ย เขาก็ใช้ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้พลังในการกอบกู้ประเทศ ไปดูรัฐธรรมนูญไปดูไอ้บริคณห์สนธิของญี่ปุ่นเนี่ย โซนี่มัตสึชิตะทุกอย่าง เวลาจดบริคณห์สนธิเขาจะจดว่า เพื่อกอบกู้ประเทศญี่ปุ่นใหม่ เพื่อสร้างประเทศญี่ปุ่นใหม่ ไม่เหมือนเราไปจดทะเบียนบริษัทวันนี้เขามีให้เป็น format เราแค่เซ็นอย่างเดียว แต่นั้นเขาต้องเขียนว่าจะจดบริษัทไปทำไม อันนั้นเขาก็เขียนว่าเพื่อกอบกู้บริษัทญี่ปุ่นใหม่ อเมริกาก็คือใช้ความเป็นชาติรัฐนะครับ แล้วประเทศไทยล่ะ ไทยแลนด์ เป็นอย่างระบัดนี้ ประเทศไทยอะไรคือตัวที่ drive ประเทศเราอยู่ตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า ถ้าจะคิดแบบ คำนึงถึงให้ยั่งยืนนะครับ ผมคิดว่าเราต้องเอาตัวเกียรติภูมิของชาติเรานะครับ เกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศเราเป็นตัว drive พวกเรา อย่างเช่นวันนี้ที่เราพูดกับพนักงานของเราทุกคน ถ้าเราออกไปข้างนอก เราบอกว่าช.ทวีสร้างอะไร รถพ่วง รถเคเตอริ่ง เรือรบ ไม่ใช่ เราบอกว่า เราสร้างเกียรติและศักดิ์ศรีให้ประเทศ ตรงนี้เป็นตัวอะไรที่เป็นนามธรรม แต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าเรากำลังสร้างตัวนี้อยู่ เหมือนกับวันนี้ที่เราต้องการสร้างระบบราง ให้ประเทศ ไม่ใช่เพื่อให้ประเทศมีราง ไม่ให้ประเทศมีรถไฟ แต่เราต้องการสร้างอำนาจการแข่งขันให้กับประเทศนะครับ ก็ สั้นๆ ก็หวังว่าไม่จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าการบรรยายสั้นๆ คราวนี้ก็อยากจะให้ความจริงอยากให้น้องๆนะครับ นิสิตนักศึกษาได้ฟังนะครับ เพื่อจะได้เอาออกไป พัฒนาประเทศของเรานะครับ แล้วก็เป็นสร้างชื่อเสียงให้กับมข.ของเราคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยขอบคุณมากครับ